หลังจากที่เขาเลิกเมนฮันมามากกว่าสี่ปี ในวันนี้เขาได้กลับมาให้เซอร์รุมเก็บแต้มฟรีแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้าไอ้ ไอ้สัตว์ กดผิดด้วย ได้ทันเฉย แพ้ว่ะ เมื่อกี้ไปแอบเปิดเลยคนอื่นดูไม่มีสมาธิเลยอะ อะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มาแข่งกันปั่นอยู่ แข่งกันปั่นนี่นะ โอ้ ชิไฟดับเลยแต่เน็ตไม่ดับงงเชี่ย โห ว้า กูแพ้แล้วตานี้
ผลจากไฟตกตาที่แล้วตอนนี้กูได้จากไปพร้อมกับเน็ตชีวิตกูดับเช่นเดียวกับไฟแล้ว
อือหือ เน็ต จะรั่ว อะไรเนี่ย รีบจัดอะ ว่าจะมาชิวๆมันจะมาชิวๆเนี่ย แม่งตัดเน็ตกูแล้วก็ให้กูกลับมาไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์ หายไปไหนอะ เอามึงนี่แหละเอามึงนี่แหละ <laughs> หนึ่งสุด โดนไปดิ แบนอะไรดีอ่ะ ไม่ถึงแบนนะอีกก็คงไม่มีคนเล่นหรอกมั้ง เธอเลอร์สวยค่ะจะได้เก็บ skill ง่ายๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนเพจ กูลืมเปลี่ยนเพจ ลืมเปลี่ยนเพจ ให้แบนอยู่นั่นแหละรำคาญ <laughs> นิสัยไม่เฝ้าเก้าอี้นั่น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  เออ เออตีให้หมดไอ้สัสวิยาแหละอ๋อ
จิตวิทยาศิลปะ
โอ้ยเชื่อไหม
อ่าเขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะ
<laughs> เออ อุ๊ยแล้วเขาเดินไปทางไหนกันนะอ้าวชิบหายแล้วกู มันอยู่ไหนอะเมื่อกี้เดินแยกไปทางไหนวะ ใครมา เฮ้ย พี่สาวโดนแคร์เบาเครื่อง โดนกูโดนกูโดน เอาอีแผล <laughs> กดยอมแพ้ดิกดยอมแพ้ดิ โอ้ยน่ารัก